สบายดีป่ะลุง
ข้างนอกนี่เพิ่นบ่มีเนาะ
สบายดีป่ะลุง บ๊ายบาย สบายดีป่ะลุงก่อน <laughs> ขาบังข้าวหลามพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีสุกุสุคนสุหมองสุบอน พ่อๆกับช่องน้องแค่คือเก่าหนาแรงหน่อยในต่ำนี่คือบ่ฮัก
ไม้คันกอกับบ่มี
เน่น่ะ
โอ้ไม้คันกอกับไม้คันกอนะสบายดีปะลุง
นั่น อยู่อันกกจิดานั่น
โอ้ยไปกออันไหนเนาะ
มีมื้อน่ะไข่ขึ้นน่ะอันตัวเทิงน่ะ ขนาดกระโดมันอยู่เทิงน่ะขึ้นนะแม่พี่
ให้มันให้คนนะนี่
เอา
ขึ้นทางใดนี่นะขึ้นทางนี้นะ
พี่ ขึ้นทางนอกพี่ หาหน่อไม้พี่น้องแม่น้องแท่นก็มาหาหน่อไม้
เบิ่ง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 แม่สิกออัน
ขึ้นเอา มันสิเฮีย
ให้คนให้คนอัน
พุนไปขึ้นทางนั้น
ขึ้นทางใด
นั่นไปขึ้นขาเบื้องนั่น
บ่ทางไหนว่าสิเอาได้ดิซะ
โอ้ยใครเบี้ยนมากก็ยังได้เจ้าก็เบี้ยนไป อีกระแต อีกระต่ายห้องมันอีกระต่ายมึงอย่าสออ้าย อย่าสออ้าย อ้ายให้ใด ขึ้นแล้วพี่น้องเขาสั่งให้ขึ้นอย่างเดียวหันเด้อน่ะแต่ปูดมันในเทิงน่ะจะเห็นอยู่ บักไง ทำ
กระดึงลงนี่มันลงน้ำไก่สิบ่าแล้วเนาะ
โอ้ยไม่บืดบ่อยากสิมาดึง ออกมาแล้วลูก ออกมาแล้ว ถิ่มลงมาฮะบริซ้อมให้เด้อซ้อมเองได้ไปถิ่ม ขึ้นไปอีก พี่น้องหยวแม่
ก่อนไม่ก็ก่อนไม่สั้นๆซะ
พี่น้องหยวแม่น้องแทนขึ้นก็ทำไมนี่นะนี่แนงทั้งนี้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งคักแล้วคือสิบ่ได้กินแล้วให้แมวแทงไปเกาะทำไมพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคักเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมบอกกัน <laughs> เตรียมบอกกันปู่นะประกาศโลดเก็บประกันไว้ <laughs> จังจะจังจะอยู่นี่นะตั้มๆนะก็มีพี่เห็นอยู่นี่นี่
เดี๋ยว
ฮักเอาเลิกๆเนี่ยกูวะ
เอามันได้สำนักเลย ตะปูมัน
หน่อไม้กันไม้ขางเฮือนดอกพี่น้องเอ้ย
ห้ามมาคือบังห้ามเก็บเอาเด้อลูกเก็บเอาเด้อ ห้ามเก็บเอาเด้อ
ปั้นน่ะบ่อยากขึ้น ผู้แนงมันอยู่เทิงคนไปเอา สั่งให้ขึ้นอย่างเดียวพี่น้อง จะให้พี่น้องมาสิมา
ขึ้นกับทาสุทาตั้มก็ยังเพราะว่าอยู่ได้
น้อย FC บ่สิด่ามาอีกซะมีแต่สั่งเขาขึ้นเจ้าของคือบ่ขึ้นเองบ่สิวะ
ขาสั่นด้อยๆดูดิไอ้นะ เก็บเอาเด้อห้ามเด้อเก็บเอาเด้อ
เจ้าก็อย่าจ้องตัวมันตายจ้องตัวมันเป็น
เก็บเอาเด้อล่ะเด้อ
ขึ้นไปอีก ฮะ หวยปนเหี่ยวก็ไปเหี่ยวสิ <laughs> เหี่ยวตันทางนะบ่ ลูกหมอ
ห้ามเก็บแต่บ่ห้ามได้จักอ่านห้ามเอ้ย ห้ามเก็บแต่บ่ห้ามได้จักอ่าน
หาเบิ่งมันคักๆเด้อ แล้วขึ้นไปเลย มันคายลูกจะบายมันคาย
สิบ่ได้จะป่ายมันบ่
อย่าไปฮักอย่าฮัก
เอาบ่ฮักเฮ็ดได้ค่ะ
มันสิได้แต่ป้าย
ฮักเขาเฮ็ดได้ค่ะ
เดียว ก็เดียวพี่น้องไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ก็เดียวนะเนี่ย ก็เดียว ก็เดียวได้ดิพี่น้องอาติหาหน่อไม้มานใด
หาไหล
อาติหาหน่อไม้มานใดปะลุงสบายดีปะลุงนะแม่ลูก สบายดีปะลุง
สวัสดีวาลุง
สบายดีปะลุงไอแท่นหนาหิม
ไอแทนหา
ไอแท่นหนาหิม
ไอแทน
เห็นมึงหางานให้อีพออยู่ก็หน่อไม้พะลุง
ตัวเธอคือตัวแม่นี่
ตัวแม่
มีคนอยากมีหมอ
ตัวแม่
เงี้ย เบิ่งใบไม้ปิว เบิ่งใบไม้ ปิว จึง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 ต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 ึง แต่เอ๋ แต่เอ๋ดึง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  ดึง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 
คอนี่พอไข่เมื่อสรุปเลย
บ่ได้ดอก ตัวหนึ่งกะหญ้าว่ามันหลักเอาเมื่อ
โอ้นี่ก็เรือเลยแหละกิน ส่วนมากมันจะพอแค่นี้
ก็เดียวพอแกงพี่น้อง มักหลาสิมาให้แม่ใหญ่มั่งอยู่ลูกมาอยู่ มันนี่สิเมื่อสิลงไปเอาเขาแม่มินนี่ กับเสือดำเราเขามาบ้านอยู่บ่เนาะ
ใช้เดี๋ยว
แม่เฒ่าแรดนี่แหละ รถไฟ
บ้านแล้วที่อยู่ใช้ค่ะ
เราอยู่หน้าคนนี้ รถไฟสาม
โอ้โหปังยัง เฮ้ย
แต่อี พอมาไปใส่นะ เธอก็เอาไปผูกอยู่หน้ายาจัน พอหมอเด้นะหมอจังมาเนาะ หมอคือบ่ไปน้ำพอหมอบางหามคือบ่ไปน้ำพอไข่ซะลูก บางหามคือบ่ไปน้ำพอไข่ ฮะ อาติเอ้ย อาติเอ้ยอาติ เอ้ยอาติพูนหาวอยากนอนเลย
โอ้ได้ห่
หากระตื่นวังหัน
ำยังลูก กินแล้วเฮ้ย
โพดโพพี่น้องเอ้ย แกเอาคักแน่กินเบิดบ้านสกตั้งตูนกับโบเบิด
โอ้ยพอน้องแทนกินฟรีเอาพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
มันบ่แม่นกินแล้วหันปานนั่น
แกงเสื้อละหมอแกงเสื้อละหมอก็บริย่างไหน แกงเสื้อละหมอตากี่ซ้อมเครือ กินผักกินกระต้อน
ไม่ก็จะใส่น้ำลาย
โอ้ยอย่านั่งบ่มีถึงใจอย่านั่งแค่นี้
บอกให้ไปเก็บเอายานางแดงน่ะ มันสิเป็นหยังมาใหญ่แล้วอ่ะ มันก็ใส่ได้คือกันแล้ววะ
นอนแล้วบักฮัมน่ะ
นอนเลยดิ
เอ๊ะเอ๊ะเห็นยังซะ
ยกกี่ดัง
บักอ้ายมันนี่บางมื้อก็บ่นอนเว้นบางมื้อก็นอนเว้น
อ้ายบ่รถอ้ายบ่มีน้ำมัน
อุ้มเอามาหน่อยนะไปอุ้มขึ้นรถ
บ่ได้บ่ได้
บอกอาแคทนะขอบใจเด้อวันนี้นี่ ขอบใจเด้อวันนี้นี่
ต่อยอันนั้นแม่บักลิมแหน่ ไปต่อยบักลิมใหม่เฮ้ย
ไผเก่งหิงยังเหรอวะ
เธอต่อยเมื่อบ้านเธอบ่จักเนาะ ว่าอยู่ว่าต่อยอันนั้นแม่บักลิมใหม่
ตอนมันว่าสิไปแกงหน่อไม้
อืม อย่าเหตุแต่มัน
อุ้มเมื่ออุ้มเมื่อ